สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปชิลๆนะครับ พอดีว่าแมนกำลังจะถ่ายคลิปวิดีโอถัดไปแมนก็กำลังจะแต่งหน้า ก็เลยอยากจะที่จะมาแชร์ลุคแต่งหน้าผู้ชายนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่ยังแต่งหน้าไม่เป็น ลุคในการแต่งหน้าของแมนจะเน้นให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ เจอตัวจริงแล้วจะต้องไม่ตกใจ ก็หลักๆก็คือจะเป็นแค่การลบรอยดำต่างๆบนใบหน้านะครับ เรื่องความรู้เชิงลึกแมนก็อาจจะสู้พี่ๆที่เขาเป็นเฉพาะทางไม่ได้ครับ อันนี้คือแมนมาแชร์ในสิ่งที่แมนใช้ซะมากกว่านะครับ ตัวแรกแมนใช้เป็นรองพื้นก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นของ NARS นะครับ NARS Natural Radiant Longwear Foundation นะครับ ปกติรองพื้นแมนจะใช้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งปั๊มก็พอแล้วนะครับ ทาทั่วหน้าส่วนตัวแมนชอบที่จะแต้มไปทั่วๆหน้าก่อนนะครับ รองพื้นมันจะได้พอดีพอดีกันทั้งหน้า ใช้วิธีแทบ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 แบบนี้ บางคนจะชอบทาไปเลยนะครับ แต่ว่าพอดีแมนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แมนว่าการทารองพื้นเป็นการช่วยปรับสีผิวนะครับ ให้มันสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้น ตรงไหนที่แมนมีรอยสิวแล้วก็รอยแผลเป็นเยอะๆ แมนก็จะพยายามกดให้เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ตรงที่เหลือๆแค่ทารองพื้นแค่นี้แมนว่าหน้าก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเหมือนกัน ต่อมาแมนใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Fit Me นะครับ เบอร์ สองศูนย์ อันนี้ก็คือจะแต้มไปที่รอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้า สำหรับผู้ชายที่ยังไม่รู้นะครับ คอนซีลเลอร์ก็คือรองพื้นที่มีความเข้มข้นมาก และใช้สำหรับปิดจุดข้อบกพร่องเฉพาะจุดไม่ได้ใช้ทาทั่วหน้านะครับวิธีการของแมนก็ยังเป็นการกดเอานะครับ แมนไม่ค่อยชอบที่จะปาด แมนกลัวมันเลอะเคอะขระกว่าเดิมจะเห็นว่าจริงๆแล้วรอยจุดด่างดำของแมนมันไม่ได้หายไปเลยนะครับ มันแค่จางลงแล้วก็ดูดีมากขึ้น ซึ่งแมนพอใจแล้วที่จะทำแค่นี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบที่ให้มันหายไปเลย อาจจะต้องทาให้หนามากขึ้น แต่การทาหนามากขึ้นก็อาจจะทำให้มันดูดูแบบดูเป็นผู้ชายแต่งหน้าจัดอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้ายังรู้สึกไม่พอก็คือสามารถเติมได้อีกนะครับ เดี๋ยวแมนขอเติมตัวนี้อีกนิดนึง ปกติวิธีการเลือกคอนซีลเลอร์ของแมน แมนชอบเลือกสีให้มันเข้มกว่าผิว นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอามาปิดจุดด่างดำ ซึ่งจุดด่างดำมันเข้มมากอยู่แล้ว เราไม่มีทางที่จะเอาอะไรไปป้ายแล้ว ให้มันดูดีขึ้นได้ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราเอาสีที่ขาวมากเกินไปไปป้ายปุ๊บมันจะเทานะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าให้เอา สีที่มันเข้มกว่านิดนึงไปป้ายตรงที่มันเป็นจุดด่างดำอ่ะ มันจะดูเนียนแล้วก็ดูปกปิดได้มากกว่า ต่อมายังคงเป็นคอนซีลเลอร์นะครับ อันนี้เป็นของคอลเลกชันแมนเลือกเบอร์สี่ สี dark เลย แมนเลือกคอนซีลเลอร์สีเข้มแบบนี้มาเพื่อที่จะทาช่วงประมาณแก้มนะครับ การที่เราทาแบบนี้จะทำให้หน้าของเราดูไม่ลอยมากจนเกินไปนะครับ เท่านี้ผิวของเราก็ดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ตอนแรกคือแบบหน้าเยินมากแล้วก็มีรอยแผลเป็นเยอะ แต่ว่าตอนนี้ หน้าเรียบเนียนมากขึ้นดูเป็นสีผิวเดียวกันมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาแมนก็จะเซตหน้าด้วยแป้งนะครับ อันนี้แมนใช้เป็นของ Maybelline Fit Me นะครับ เบอร์ สองสองศูนย์ โดยแมนจะใช้คู่กับแปรงนะครับ แปรงอันนี้เป็นของ Blush ทู จริงๆซื้อมาแล้วก็คุ้มค่านะครับ ก็ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวมากๆเลย อันนี้คุณภาพดีนะครับ เป็นของแบรนด์ไทย เหตุผลที่แมนจะต้องใช้แปรงเพราะว่าแปรงช่วยกระจายแป้งทั่วหน้าได้ดีกว่าโดยที่ปริมาณไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แป้งเอ่อพับที่เขาให้มา มันจะทำให้หนามากจนเกินไป ปริมาณที่แมนใช้ก็คือใช้แปรงนะครับ กดลงไป สองครั้งแค่นี้พอนะครับ แล้วก็แตะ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 ทั่วหน้า แมนจะใช้วิธีการกดกดกดเหมือนเดิมนะครับ แมนจะไม่ลาก ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคิ้วนะครับ แมนว่าบางคนอาจจะซีเรียสเรื่องคิ้ว แต่จริงๆส่วนตัวแมนไม่ค่อยซีเรียส แต่ถ้าแมนถ่ายวิดีโอแมนมักจะเขียนคิ้วเล็กน้อยนะครับ สีที่จะใช้แมนแนะนำให้เป็นสีเทานะครับ หรือว่าสีดำไปเลย ถ้าเป็นสีน้ำตาลแดงไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันจะดูลอยมากๆ ส่วนตัวแมนจะแค่สะกิดแค่นี้นะครับ เล็กน้อยพอนะครับ สะกิดแค่ตรงหางๆครับ ให้มันดูเข้มขึ้นก็พอ แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งในการปัดนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง แต่ด้านนี้คิ้วของแมนจะ จางมากกว่า ฉะนั้นฝั่งนี้แมนอาจจะเขียนเยอะกว่านิดหน่อย เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็จะขอเสริมด้วยการเอามาแต้มจมูกเล็กน้อย ถ้าใครหน้ากลมมากก็สามารถที่จะเอานี้ไปเขียนด้านข้างได้เหมือนกันครับ สิ่งต่อมาก็คือ เอ่อ แมนเป็นคนที่เป็นรูปตัว เอ็ม แล้วก็ตรงเนี้ยมันถึกเข้าไปมากแล้วนะครับ ฉะนั้นแมนจะต้องเอาดินสอเขียนคิ้วเนี่ยช่วยสะกิดระบาย ช่องว่างตรงนี้ให้มันดำมากขึ้นเวลาถ่ายคลิปออกมา แสงและเงาจะช่วยให้เราดูไม่หัวล้านมากครับ แต่ไม่ควรที่จะเขียนลงมาลึกมากเกินไปนะครับ เพราะการที่มันไม่มีผมเลยยังไงมันก็ดูตลกอยู่แล้วอ่ะ เราจะต้องเขียนตรงที่มันยังพอมี ผมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ สิ่งสุดท้ายที่แมนจะทำนะครับ ก็คือการทาลิปมัน อันนี้แมนใช้เป็นของ ดี เอช ซี Lip Cream นะครับ ราคาถูก พอทาเสร็จก็ หนึ่งทีนะครับ มันก็จะได้ดูไม่มันวาวมากจนเกินไป แต่ถ้าบางคนอยากให้ปากมีสีเล็กน้อยก็อาจจะเลือกลิปที่มันมีสี หรือว่าของแมนนะครับ จะมีเป็นของ ที ซี อี สไตล์นันดะ อันนี้จะเป็นสีแดงแบบ แดงเลยนะครับ เอ่อ เราจะไม่ทาทั้งปากแบบนี้ เราจะแค่แตะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอแล้วนะครับ เห็นไหมมัน มันจะมีสี อ่า เล็กน้อย แล้วก็ แค่นี้พอนะครับ แค่นี้มันก็แดงมากๆแล้ว ปกติแมนก็ ถ้าทางนี้ปุ๊บแมนก็ยัง แมนก็ยังปัดปาดมันออกอีก เออถ้ารอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ หน้ามันจะเซ็ตตัวมากขึ้นแล้วมันก็จะลอยน้อยลง อันนี้คือเราเพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆ มันก็อาจจะมีความ ลอยของรองพื้นมากกว่าปกติ ตรงมุมที่แมนถ่ายก็จะเป็นแสงธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ ลุคที่ได้นะครับ คือมันดูไม่ค่อยออกนะครับว่าทาถ้าไม่ได้มาจ้องหน้าใกล้ๆ เดี๋ยวพออยู่ไประหว่างวันปุ๊บมันก็อาจจะหลุดบ้างอะไรบ้าง ฉะนั้นมันก็จะดูไม่ลอยนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากติดตามช่อง SupDECH ด้วยนะครับ ช่องของแมนก็จะเน้นไปเรื่องของแฟชั่น การแต่งตัวสไตล์ต่างๆ มากกว่า แล้วก็จะมีคลิปเที่ยวด้วย แล้วก็อาจจะมีแทรกเรื่อง beauty ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบดูคลิปแนวไหน อยากดูคลิปอะไรก็เมนใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวแมนจะมาทำให้แน่นอนครับ